เมื่อตอนที่ผมย้ายไปทำงานที่จังหวัดลพบุรี ทางบริษัทได้เช่าบ้านให้ผมอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในตัวเมืองนั่นเอง หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่สวยมาก ตั้งอยู่ริมคลองชลประทาน ยิ่งเวลาตอนเย็นๆ บ้านที่ผมอยู่ก็จะดูสวยมาก บรรยากาศดีอย่าบอกใคร แต่เมื่อไม่กี่เดือนมานี้ได้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้น ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนหนักมาก มันเป็นน้ำท่วมแบบฉับพลัน ใครหนีทันมีที่ไป ก็ทิ้งข้าวทิ้งของเอาตัวรอด แต่ใครที่ไม่มีญาติพี่น้องอยู่ใกล้ๆ ก็ทำได้แค่หนีขึ้นชั้นสองของบ้าน ที่เคราะห์ดีที่น้ำท่วมไม่ถึง ผมเองก็อยู่ที่ชั้นสองเหมือนกัน เพราะไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน จึงต้องทน ดีหน่อย ตรงข้าวของส่วนใหญ่ของผมอยู่ชั้นสองเท่านั้น ของที่เสียหายจากน้ำท่วมมีไม่มากเท่าไหร่ แต่การเดินทางลำบากมาก เพราะไม่รู้จะออกจากบ้านได้ยังไง ดีที่ข้างบ้านของผม เขามีเรือยางที่เอาไว้พายเข้าพายออก ผมจึงขอติดเรือเขาออกหาของกินด้วย และจะไปซื้อของกินที่ไหนล่ะครับ ผมถามพี่เอกที่อยู่ข้างบ้านสนิทกันพอสมควร ก็คงต้องพายไปตลาด แต่น้ำมันแรง เรือยางไปไม่ไหวหรอก แต่บ้านป้าวีเขามีเรือยนต์ อีกอย่างบ้านของเขาอยู่บนเนิน เขาเลยไปซื้อของมาขายได้ตามปกติ ชาวบ้านที่อยู่ในบ้านก็ไปซื้อของที่บ้านของเขาทั้งนั้น พี่เอกบอก นั่นทำเอาผมคิดว่าโชคดีเข้าแล้วที่ยังมีร้านขายของ ค่อยยังชั่วหน่อย ผมบอก แต่พี่เอกยิ้มเฟื่อนๆ ก็ค่อยยังชั่วหรอกนะ ถ้ามีเงิน ส่วนคนที่ไม่มีเงินก็สีแหงแก่ลูกเดียว พี่เอกพูด หมายความว่ายังไงครับ ผมถามอย่างสงสัย อย่าให้พี่พูดมากเลย เดี๋ยวไปเห็นก็รู้เองแหละ พี่เอกบอกผมอย่างปรงๆ บ้านของป้าวีเป็นบ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่โต ตั้งอยู่บนเนินเขาลูกเล็กๆ ดูสวยงาม บ่งบอกถึงฐานะของผู้สร้างว่ามีอันจะกิน แต่ดูเหมือนคนมีอันจะกินคนนี้ไม่มีน้ำใจ หรือจิตใจเมตตาเอาซะเลย เพราะเมื่อเราไปถึงก็ได้ยินเสียงล้งเล้งของป้าวี ด่าลูกค้าที่มาจอดเรือซื้อของอย่างเสียหายๆ ไม่แดกก็ไม่ต้องแดก น้อย กูขับเรือออกไปหาซื้อของมานะเว้ย มันลำบากจะให้ขายเท่าเดิมได้ยังไง ไม่ไม่ไม่ ไม่กินก็อย่ากิน ป้าวีตะคอกหญิงสาวคนหนึ่งที่ทำท่าโกรธเหมือนกัน ไม่เกินไปหน่อยเหรอเจวี กับข้าวเคยขายถุงละ20 40ก็ว่าแพงแล้ว แต่พอน้ำท่วมเลยฉวยโอกาสหรือไง หญิงสาวคนนั้นโวยวายกลับ ก็กูไม่ได้ว่าอะไรนี่ มึงไม่อยากแดกก็เชิญถ่อแพกะละมังของมึงไปหาแดกเอาเอง คนอื่นเขามีเงินซื้อ คราวนี้ผู้หญิงคนนั้นนิ่งไปมองลูกน้อยที่อุ้มกระเตงมาด้วยอย่างจนใจ งั้นติดไว้ก่อนได้หรือเปล่า เอาเงินมาไม่พอเอามาแค่80เท่านั้น หญิงสาวคนนั้นต่อรองทำเอาผมงง เอ 80 บาททำไมไม่พอซื้อหว่า ไม่ได้โว้ย เชิญมึงถ่อเรือกลับไปเอาเงินมาให้ครบ ไม่อย่างนั้นมึงกับลูกก็อย่าแดกเลย ป้าวีตรงเข้าไปกระชากถุงจากมือผู้หญิงคนนั้น แต่พี่เอกที่จอดเรือและยืนฟังอยู่นานบอกว่า ป้าวีให้น้องเขาไปเถอะครับ เดี๋ยวผมจ่ายเอง เขาบอกนั่นทำเอาหญิงสาวคนนั้นแทบร้องไห้ หันมายกมือไหว้พี่เอกอย่างซาบซึ้งใจ ขอบคุณค่ะพี่ เดี๋ยวหนูจะเอาเงินมาคืนให้ หญิงสาวบอก เอาไว้ตอนน้ำลดเถอะครับ ตอนนี้อะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปก่อน พี่เอกบอก ฮ้าว พ่อพระเอก เอามาเลย150 บาท ป้าวีกระแทกถุงวางของลงกับโต๊ะ และเรียกเอาเงินกับพี่เอก เท่าไหร่นะครับ ผมถามซ้ำและมองที่ถุงกับข้าวที่มีต้มจืดเต้าหู้อยู่1ถุง และปลากระป๋องอีกกระป๋องหนึ่งเท่านั้น และจึงได้เข้าใจว่าทำไมหญิงสาวคนนี้ถึงโวยวายนัก ก็ของมันแพง แพงมหาโหด ทำเอาท้องไส้ของผมปั่นป่วน ด้วยความขยะแขยงในความเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวของเจ้าของร้าน แต่พี่เอกไม่ได้ว่าอะไร เขาหยิบเงินจ่ายให้แต่โดยดี ก็เท่านั้น ป้าวียิ้มและหันไปทำกับข้าวต่อไป แล้วจะเอาอะไร ป้าวีหันมาถามผมกับพี่เอกบ้าง ก็เอาข้าวผัดกะเพราครับใส่กล่อง ผมบอก ส่วนพี่เอกสั่งกับข้าว2อย่าง ป้าครับปลากระป๋องกระป๋องละเท่าไหร่ครับ ผมถาม50 เสียงป้าวีตอบมา ทำเอาผมขยงมือราวกับจับต้องสิ่งโสมมที่สุดไว้ ผมจึงรีบวางปลากระป๋องกระป๋องนั้นไว้ที่เดิม พี่เอกมองท่าทีของผมแล้วยิ้มนิดๆ ในที่สุดเราก็กลับบ้าน โดยผมได้ข้าวผัดกะเพรา1กล่อง ราคา100 บาท ส่วนพี่เอกได้กับข้าวมา2อย่างในราคา200 บาท โอ้พระเจ้า พระพุทธเจ้า ผมเรียกร้องศาสดาของศาสนา เผื่อว่าจะได้ดลบันดาลให้ยายวีมีความเมตตากับเขาบ้าง แต่ก็คงไม่ได้ผล ถ้าเป็นเวลาปกติ พี่จะเอากับข้าวนี่วางหน้ามันคืน แต่เวลานี้ต้องทนให้มันเอาเปรียบไปก่อน พี่เอกบอก ไม่ไหวเลย เดือดร้อนขนาดนี้ยังไม่พออีก มาซ้ำเติมกันทำไมก็ไม่รู้ ผมบ่น มันไม่ได้มีเท่านั้นหรอกนะ ความระยำของมันมากกว่าที่เราเห็นเยอะ เอางี้ เดี๋ยววันนี้เมธไปกินข้าวที่บ้านพี่ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง พี่เอกชวนผม ซึ่งผมก็ไม่ได้ปฏิเสธ บ้านของพี่เอกมีลูก2คนและภรรยา1คน แม้น้ำจะท่วม แต่ทั้งหมดก็พออยู่ได้ไม่ถึงกับเดือดร้อนนัก หลังจากทานข้าวอิ่มกันแล้ว พี่เอกก็มานั่งคุยกับผมที่ระเบียงบ้าน รู้หรือเปล่าว่ายายวีน่ะ เขาเป็นอาสาสมัครผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะ ของอะไรที่บริจาคมาก็ผ่านเขาก่อนทั้งนั้น พี่เอกบอกเสียงเหยียด ชิบหายแล้ว ผมร้องลั่น พอจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมน้ำท่วมตั้งนานแล้วยังไม่มีถุงยังชีพมาแจกสักที หายแบบไม่หายธรรมดาด้วย หายนะเลยแหละ พี่เอกบอก คอยดูเหอะ อีกวันสองวันนั่นแหละ พวกเราจึงจะได้ถุงยังชีพ แต่ก็คงไม่เหลืออะไรมากหรอก ยายวีแกเลือกเอาไปแทบหมดแล้ว พี่เอกว่า ผมได้แต่ปรงอนิจจัง และหลังจากนั้น2 วันก็จริงอย่างว่า ถุงยังชีพส่งมาถึงมือของพวกเรา แต่ก็ไม่มีอะไรมากนัก มีขนมปังอยู่1ถุง น้ำ2ขวด และปลากระป๋อง1กระป๋องเท่านั้นเอง เซ็งมาก เวลาผ่านไป1อาทิตย์ แต่น้ำยังไม่มีทีท่าจะลด และตอนนี้เองก็เริ่มมีข่าวลือแปลกๆ เกี่ยวกับกลุ่มโจรที่เที่ยวออกมางัดบ้านของชาวบ้านเพื่อขโมยทรัพย์สิน จากหมู่บ้านที่เดือดร้อนอยู่แล้วก็ยิ่งอยู่อย่างหวาดกลัวเข้าไปอีก ทรัพย์สมบัติที่หนีรอดจากน้ำท่วมก็ถูกขโมยไปอีก ใครทำนะ ผมเอ่ยอย่างสงสัยว่าไอ้มนุษย์โหดร้ายพวกนั้นเป็นใคร มีคนเห็นน่ะว่าเป็นกลุ่มชายฉกรรจ์ ลุงแจ่มแกแอบดูอยู่ เห็นพวกมันงัดบ้านของแกแต่ไม่กล้าเข้าไปขวาง กลัวมันจะทำร้าย แต่แกก็แอบว่ายน้ำตามไปเพราะอยากรู้ว่ามันเป็นใครกันแน่ ดีที่พวกมันจอดแวะงัดบ้านไปเรื่อยๆ แกจึงตามทันและเห็นว่าพวกมันเอาของไปไว้ที่บ้านของยายวี ฮะ ผมร้อง ตอนนี้ลุงแจ่มแกไปแจ้งความแล้ว พวกเราก็รู้กันหมดแล้วว่าใครเป็นคนทำ นี่ก็กำลังรวบรวมเงินจะซื้อเรือยนต์สักลำ จะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน ไปซื้อของของคนเห็นแก่ตัวฉวยโอกาสอีก พี่เอกบอกผม ซึ่งผมก็เห็นดีด้วย แต่คนเลวก็คือคนเลว ความเลวทำหน้าที่อย่างเสมอต้นเสมอปลาย เพราะไม่นานหลังจากที่ลุงแจ่มไปแจ้งความ แบบระบุตัวคนร้าย ไม่นานนักก็มีคนพบศพลุงแจ่มถูกตีศีรษะตกน้ำ เสียชีวิต ทุกคนต่างลงความเห็นว่าต้องเป็นฝีมือของยายวีและพวกแน่ๆ แต่ก็ไม่มีทั้งพยานและหลักฐาน ทำให้กลุ่มชาวบ้านโกรธแค้นมาก ทุกคนเกลียดยายวีจับใจ แต่เพราะว่ายายวีมีเส้นใหญ่ในจังหวัด จึงไม่มีใครทำอะไรได้ ชาวบ้านก็หุ้นเงินกันซื้อเรือยนต์ออกไปซื้อของที่ตลาดนอก และไม่มีใครเข้าไปซื้อของร้านยายวีอีกเลย ยายวีก็ไม่สนใจ ไม่เข็ดหลาบ จนกระทั่งวันหนึ่ง ยายวีต้องการจะปล้นบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งโดยปกติแล้ว ยายวีจะใช้ลูกน้องไป แต่เพราะชาวบ้านไม่มาซื้อของที่ร้านแกเลย ทำให้ยายวีว่าง จนคิดจะออกไปปล้นด้วยตัวเอง เพราะคิดว่าหมูหมู เพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน เจ้าของบ้านไปต่างประเทศกันหมด อยู่แต่เจ๊นิดแม่บ้านและสามีของเจ๊นิด ที่แม้น้ำจะท่วม แต่ก็ยังอยู่บ้านดูแลให้เจ้าของบ้าน วันนั้นเสียงกุกกักด้านนอก ทำให้เจนิดออกไปดู และก็ต้องตกใจเมื่อมีเสียงผลักเบาๆที่ท้ายทอย เจนิดล้มลงกับพื้นตาพร่าพราย รู้แล้วว่าถูกปล้นแน่ จึงแกล้งสลบไปทำให้พวกมันไม่คิดสนใจอะไรอีก ส่วนลุงจ้อยสามีของเจนิดเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี จึงรีบออกจากบ้านไปเงียบๆเพื่อที่จะไปแจ้งความและตามคนมาช่วย ตามปกติแล้วบ้านหลังนี้จะมีระบบกันขโมยที่พอกดปุ่มแล้วก็จะไปแสดงที่โรงพัก แต่เพราะน้ำท่วมระบบความปลอดภัยจึงเสียหายทั้งหมด ด้านลุงจ้อยพายเรือออกไปสักพักก็ได้เจอกับดาบสงวนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ลุงจ้อยจึงแจ้งความกับดาบสงวน ดาบสงวนจึงซุ่มดูและเรียกกำลังเสริม ในขณะเดียวกันเจนิดแกล้งสลบอยู่ เห็นพวกป้าวีและลูกน้องมัวแต่ชื่นชมสมบัติมีค่ามากมายที่ค้นหาได้ จึงอาศัยช่วงที่พวกโจรเผลอวิ่งออกจากบ้านเพื่อจะร้องตะโกนให้คนช่วยเหลือ แต่ป้าวีก็ไวทายาทคว้าปืนมายิงไหล่เจนิด เปรี้ยง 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 กระสุนเจาะที่ไหล่ของเจนิด เจนิดเห็นว่าไม่ได้การจึงนอนนิ่งไม่กระดิก ยายวีคิดว่าเจนิดตายแล้ว จึงหันไปค้นของอย่างสบายใจ ก่อนจะให้ลูกน้องเอาร่างของเจนิดโยนลงน้ำ นั่นทำให้ลุงจ้อยทนไม่ไหว ถึงกับเอาพายเขวี้ยงไปโดนหัวโจรคนหนึ่งล้มลงกับพื้นแน่นิ่งไป ไม่ใช่ว่าไม้พายทำให้สลบหรอก แต่เพราะตอนที่ล้มหัวฟาดกับเสา เอาโคมใหญ่ถึงกับสลบไปเลย โจรอีกคนที่เหลือ คิดว่าลุงจ้อยทำเพื่อนของมันตายจึงยิงสวนกลับมา แต่เพราะมันมืดมากจึงกลายเป็นว่ามันยิงสเปะสปะไปมา ทั้งลุงจ้อยและดาบหงวนหมอบเงียบอยู่ในเรือ เมื่อไม่เห็นว่าโดนหรือไม่โดน เจ้าโจรที่เหลืออีกคนก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อบอกยายวี เอ้ยหนีสิถ้างั้น ป้าวีบอก แต่ดูเหมือนจะช้าไปแล้ว เพราะตอนนี้กำลังเสริมจากตำรวจและชาวบ้านที่ได้ยินเสียงปืน ก็แห่มาล้อมบ้านเอาไว้ ที่สุดแล้วทั้งสองคนก็ตัดสินใจยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่เพราะจำนวนที่น้อยกว่าทำให้ลูกน้องของป้าวีพลาดโดนยิงเสียชีวิต ป้าวีโดนยิงที่ขาทำให้ล้มลง หลังและก้นกบกระแทกอย่างแรง ได้แต่ร้องด้วยความเจ็บปวด หมดปัญญาต่อสู้จึงยอมมอบตัว ส่วนลุงจ้อยก็รีบกระโดดลงไปช่วยเจ๊นิดภรรยาสุดที่รัก ขึ้นมาจากน้ำได้เป็นผลสำเร็จ แม้จะบาดเจ็บแต่ก็ไม่ได้เสียชีวิต เมื่อได้เห็นหน้าคนร้ายชัดๆ เพราะแสงสว่างจากไฟของตำรวจ พวกชาวบ้านก็ต่างด่าว่าสาปแช่งยายวีต่างๆนานา ทั้งสะใจที่คนชั่วได้รับการลงโทษเสียที และบรรดาญาติๆของผู้เสียหายและผู้ที่ถูกฆ่าตายก็ทยอยมาชี้ตัว ส่วนครอบครัวของเจ้าของบ้านของเจ๊นิด เมื่อทราบข่าวก็ดูแลเจ๊นิดเป็นอย่างดี ส่วนป้าวีก็ยอมรับสารภาพเพราะจำนนกับหลักฐาน ศาลสั่งจำคุกทันทีโดยไม่รอลงอาญา ป้าวีต้องถูกจำคุกพร้อมกับร่างกายที่พิการจากการยิงต่อสู้กับตำรวจในวันนั้น และล้มลงทำให้ร่างกายของป้าวีเป็นอัมพาตครึ่งตัว ตั้งแต่ช่วงล่างลงไป ส่วนลูกน้องคนที่สลบ ก็โดนจับเข้าคุกไปตามระเบียบ อีกไม่นานนัก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบข่าวว่ามีอาสาสมัครอย่างป้าวี โกงของบริจาค และค้ากำไรเกินควร จึงได้ลงมาช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเต็มตัว และดำเนินคดีย้อนหลังกับป้าวีอีกหลายคดี ไม่นานนักน้ำก็ลดลงไปจนหมด ชาวบ้านได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล และฟื้นฟูหมู่บ้านให้สะอาดเรียบร้อยเหมือนเดิม ไม่น่าเชื่อเลยว่าน้ำท่วมคราวนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน น้ำท่วมแบบไม่เสียเปล่า อย่างน้อยยังได้เอาคนชั่วอย่างยายป้าวีไปจากหมู่บ้านด้วย แผ่นดินจะได้สูงขึ้นสักที